กันหมดแล้วอะไรงี้อืมไม่ไงเราเพิ่งเคยเห็นคุณไว้ครั้งแรกเราก็เลยคิดว่าแบบโอ๊ยไม่ได้คุณไว้จะโดนพี่ดำรังแกอะไรอย่างเงี้ยแบบจู่ๆก็แบบว่ามาใจเกเรใส่หรือแบบว่าจะมาแบบทำเรื่องอะไรที่มันเกินจะต้านทานเกินจะรับไหวได้เราก็เลยออกตัวปกป้องคุณไว้ไว้ก่อนคุณไว้คะไม่จำเป็นต้องกลัวนะคะเดี๋ยวเหยาปกป้องให้
ขอบคุณมากนะครับผมกลัวมากเลยคุณเหยา
โอ๊ย ไม่เป็นไรนะคะไม่ร้องนะคะอีดำมึงทำอะไรเขามึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้
กระซิกกระซิก
ไอ้ดำ แล้วมึงเปิดหาญาติ
เอามึงก็คุยกันไม่ดี
ไม่เป็นไรนะคะคุณไว้เอาเป็นว่าสิ่งที่คุณเห็นนั้นเป็นการแสดงล้วนๆค่ะปกติเหยาเป็นคนที่ พูดเพราะพูดสุภาพมากเลยใช่ไหมคะค่ะใช่ค่ะใช่อืมเฉพาะตอน
ผมเข้าใจครับผมเข้าใจครับ
อ๋อเฉพาะต่อหน้าคนแปลกหน้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ <laughs> ฉันขำไม่ออก
ผมเข้าใจครับเขาใครเจอพี่ดำก็จะเปลี่ยนไปไปทางที่แบบนี้แหละครับ
อืม
อืม
<coughs> เรากลับมาคุยกันแบบว่าสุภาพชนดีกว่านะคะคุณไว้คะ
ได้ครับผมพร้อมที่จะเป็นสุภาพชนกับคุณเหยาเสมอเลย
อ๋อ ดี ดีเลยค่ะต่อไปนี้ก็อย่าไปกลัวพี่ดำนะคะอย่าถ้าพี่ดำเขาอ้วกใส่ชามก็อย่าไปกินนะคะอย่าไปบ้าจี้ตามเขานะคะ
ผมโดนบังคับกรอกปากครับผมไม่ได้ต้องการที่จะกินเลย
โอ้ โอ๊ยน่าสงสารจังเลยอีดำทำไมมึงเป็นคนอย่างงี้ฮะ
ใช่ครับเอาเลยครับ
เออทำไมมึงทำตัวแบบนี้
ถ้ามึงไม่หยุด
เล่นแม่งเลย
อืม
ถ้ามึงไม่หยุดนะเหยากูจะอ้วกใส่ชามมึงด้วย
เอ่อ
ถ้ามึงคนเดียวพอถ้ามึงจะมาอีกกูจะแบ่งครึ่งกระเพาะให้กูจะแบ่งครึ่งกระเพาะแยกให้มึงกับไว้คนละหนึ่ง
พี่ผมถามแค่นี้ถ้าผมอยู่ข้างพี่ คุณเหยาจะโดนคนเดียวไหม
ประทานโทษนะคะ คุณดำคะคุณเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องเหรอคะคืออ้วกมาแล้วเราก็ค่อยขับกลับไปกินใหม่อีกรอบหนึ่งอ้วกแล้วก็กลับไปกินใหม่อีกรอบหนึ่งเหรอคะ
งับงับไม่มีคอนเทนต์ no content ปลอชื่อ MRK
คุณ คุณเป็นคนนะคะไม่ใช่ควายนะคะกรุณา ช่วยรำลึกถึงความเป็นมนุษย์มนาเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะคะขอบคุณมากค่ะ ดูไลฟ์นี้แล้ววิวัฒนาการย้อนหลัง ย้อนหลังแบบไหนคะอัปชวกีฮีฮีหรือเปล่าคะ ไม่เป็นไรนะคะเราก็ สุภาพเรียบร้อยนะคะผูกโบผูกไท นะอืม ใช่ไหมคะคุณไว้คะ คุณไว้คะ ยังอยู่ไหมคะ อุ๊ยเขาเงียบไปแล้ว
ระวังหลังเด้อเดี๋ยวจะโดนสอกิบอดีโทเลตโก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 
แสดงว่าเขาอาจจะไปเข้าห้องน้ำก็ได้ใครจะไปรู้อา
เฮ้ยเน็ตหลุดครับเน็ตหลุด
โกโก
อ๋อๆเน็ตหลุดเน็ตหลุดอ๋อ
โก
เขาไม่คุยกับมึงเหยา
โอเคค่ะ
<laughs>
<laughs>
พี่ยา พี่ยา
กูแค่สั่งให้ทุกคนไม่ต้องคุยอะไรกับมึง
พี่ไว้เปลี่ยนฝั่งอ๋อพี่ไว้เปลี่ยนฝั่งแล้ว มึงนี่นะอีดำมึงจำไว้เลยนะ
เอ้ากูผิดอะไรอ่ะกูก็ไม่พูดอะไรเลยอ่ะแล้วอยากพูดพูดไปดิ
มึงผิดที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนฝั่งไปหามึง
ใครว่าพี่ดำผมใครว่าพี่ดำผม
ไอ้ <laughs> คุณไว้ <laughs> ยังมีคุณอยู่ข้างหน้านะแบบไอ้คุณไว้ไอ้พรีไว้
ผมก็ต้องเลือกปะวะ
ต้องเลือกเหรอต้องเลือก
ผมก็ไม่อยากกินอันนั้นอ่ะ
โอ้ มึงนี่นายดำมึงจำกูคำกูไว้เลยนะ
ฮะ
ห่วย
เอ้า กู
มึงอ้วกใส่ชามกูกูจะชูนิ้วกลาง2
กิน
นิ้ว เต็มเต็มหน้าให้มึงได้ดู
วันไหนเนี่ย
แล้วกูจะเอาชามที่มึงอ้วกแล้วป้ายปากมึง
อ๋อยินดีกูรับได้กูคืนได้
ไอ้เหี้ย
กูคืนได้แล้วกูจะบ้วนใส่หน้าเมื่อคืนให้ด้วย
มึงนี่มันตกลงจริงๆ
<laughs> มึงก็รู้ว่ามึงคิดว่ากูไม่กล้าเดี๋ยว
มึงนี่มันทุเรศทุเรียนเงาะลำไยมากจกมก
ขนาด เดี๋ยวมึงจำรูปบิดประตูกูได้ไหม
โอ้ยมึงอย่าพูดมึงอย่านะ
แล้วมึงจำแมลงสาบที่มันไต่ขามึงได้ไหมึ
ม งอย่า
แล้วมึงจำไอ้ปีเตอร์ที่กูจับให้มึงดูได้ไหม
คุย
แต่พี่ไว้เข้ามาอยากกินเองนะแชทมันยังบอกเลย
เฮ้ย
คุณว่าอยากอ้วกพี่ดำ
มัน โดนบังคับครับผมโดนบังคับครับ
โดนมาครับ
ใช่คือ
เจ๊จะได้ รู้สึกเริ่ม
พี่ดำเขา บังคับผม
ผมเข้าใจเขาว่าค่าสติลบร้อยที่พี่ดำบอกนัวแล้ว นัวรู้แล้วเดี๋ยวสักหน่อยนัวก็จะรู้ว่าไว้แม่งเป็นอย่างเงี้ย
ทำไม
ฮัลโหล ถ้ามึงไม่ตอบนะ
จะอ้วกใส่ชามให้พี่ดำกิน
กูจะอ้วกใส่ชามแล้วบังคับให้มึง กูจะอ้วกใส่ชามแล้วบังคับให้มึง
น่ะไอ้เหี้ยดู
ทุเรศเหรอพี่
ทุเรศว่ะเหยาทำไมทุเรศอย่างงี้วะ ทำไม
จริง
มึง
ทำตัวอย่างเงี้ย
ทำไมคุณเหยาทุเรศแบบเนี้ย
ผมส่งลงไปในดิสแล้วนะครับตอนที่เปิดประเด็นคลิปยังกักแต่เล่นได้
เอ้ยมันทุเรศก่อนไม่ใช่มันทุเรศก่อนเหยาเองนะ
ทำไมทำตัวอย่างงี้เอาไว้
คุณจะมา เบรมเหยาแบบนี้ไม่ได้
ใช่ไหมไว้ที่มันได้ทำตัวอย่างเงี้ย
เดี๋ยว พี่คนอ้วกไม่ใช่ผมพี่
ไม่กูใช่กูเท้าใช่ไหมไว้
ใช่ใช่พี่โอ้โหสุด
เดี๋ยวขี้เปียกป้ายปาก
สุดทุเรศเลย
ทำไมเหยาทำตัวอย่างงี้เอาเหยา
ใช่พี่ใช่พี่
ทำไมจะอ้วกเลยโอ้โหเฮียกูรับไม่ได้เฮียกูจะอ้วก
ถูกพี่
เอ้ยกูเครียดเลยว่ะเฮียนี่กูควบมือกัน 2-3 ปีนี่มึงจะอ้วกเลยโอ้เฮียเอ้ย
<laughs> ดีไปแล้ววะ
เขาด่าพี่เพราะพี่ใหญ่มากครับอยากโดนซี่โกโก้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 
หายเลย เหยาหายเลย
โก
หายเลยเหยาหายไปแล้ว
พี่ พี่แม่งรังแกคนไม่มีทางสู้ว่ะ
มึงพากูเล่นไอ้สัตว์ หายแล้วเหยาหายไปแล้ว แล้วเขากลับมา
เราต้องเป็นสุภาพชนให้ได้นะคะอย่าทำตัว
อ๋อคือตะกี้นี่มึงกำลังจะด่าไว้ใช่ไหม
อ่า ไม่ด่ามึงเนี่ยแหละ
ทำไมต้องคิดเมื่อกี้แอบคิดนะ
ไม่ด่ามึงเนี่ยแหละ
เหรอ
เขามึงรู้ เอาเงินมา10,000มา
นั่นเลยพี่พอดีเป๊ะเลยพี่เอานั้นละ
10,000 ใช่ไหมแต่มึงต้องอ้วกแต่มึงต้องอ้วกใส่ปากไอ้ไว้
เอามา
ทั้งวัน
ได้ ได้
ทั้งวัน
ได้
แล้วเวลากินน้ำมึงต้องบ้วนใส่ปากไอ้ไว้ทุกวัน